สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวกระเป๋าสตางค์นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ไทยครับ เป็นของน้องเหน่ง เป็นแบรนด์เอ่อ Shut Up Handmade นะครับ เป็นทรงมินิศูนย์สามนะครับ หนังใช้หนังของ Sanyo Japan นะครับ ใช้ไปนานๆแล้วมันจะ มันตัวนี้ใช้ไป สี่เดือนกว่านะครับ สี่เดือน มีที่เก็บ มีช่องเก็บบัตร แล้วก็มีช่องใส่เหรียญ แล้วก็มีช่องใส่แบงค์นะครับ ก็สำหรับผมก็พอดีนะครับ กำลังพอดีเลย ผมไม่ชอบใหญ่กว่านี้นะ เมื่อก่อนผมก็ใช้กระเป๋าใหญ่ๆครับ นั่งทับแล้วมันรู้สึกว่าเวลาเราใส่กระเป๋าด้านหลังนะครับ มันเจ็บนะครับ เวลามันนั่งทับแล้วมันนั่งนานๆมันปวดเนี่ย ใส่ด้านหน้าก็ดีนะครับ เห็นไหม ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับ พอดีเลย เดี๋ยวใส่กระเป๋าหลังให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าถูกใจผมนะครับ ผมชอบเลย ถ้าเกิดว่าใครสนใจ มีหลายทรงนะครับ ใครสนใจก็ลองไปดูได้ที่เพจ Shut Up Handmade นะครับ เนี่ยผมชอบใส่กระเป๋าด้านหน้านี่นะครับ มันอุ่นใจดีนะครับ ใส่กระเป๋าด้านหลังก็กลัวมันจะร่วงหายนะ แล้วมัน มันใส่พอดีเลยนะ นะ เป็นอุปกรณ์สำหรับเฟดยีนไปได้ด้วยกระเป๋าสตางค์ใส่เงินก็พอดี ผมไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปครับ สวยครับ แบรนด์ไทย ก็คุณภาพสู้แบรนด์นอกได้สบายนะครับ ใครสนใจก็ไปดูได้ที่เพจ Shut Up Handmade นะครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะ ผมใช้จริง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ